สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องใน Seiko 5 Sport นะครับ Brian May นะครับในเวอร์ชัน2นะครับเรือนนี้จะมาในรูปแบบของตัวเรือนสีทองเลยนะครับ ก็จัดว่าเป็น Limited Edition อีก 1 เรือนนะครับ อีก 1 รุ่นเลยนะครับ ที่ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีแล้วก็บอกเลยนะครับเวอร์ชัน2เนี่ยจะไม่ถือกำเนิดขึ้นเลยถ้าเวอร์ชันแรกมันไม่ปังนะครับ ก็ยอมรับเลยนะครับว่ามันสวยจริงๆสำหรับเรือนนี้เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันนะครับไม่เสียเวลา ตัวกล่องของเขาเนี่ยจะทำออกมาในรูปแบบคล้ายๆเดิมนะครับจะทำออกมารูปแบบกล่องสีขาวขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมีคำว่า Seiko แล้วก็จะมีตัวเลข5อยู่นะครับซึ่งเป็นสีทองนะครับซึ่งสวยมากๆนะครับพอเปิดกล่องออกมาเนี่ยนะครับเราก็จะเจอในส่วนของตัวฟองน้ำหุ้มก่อนอันแรกนะครับจากนั้นเราก็จะเปิดออกมาเราก็จะเจอในส่วนตัวกล่องกีตาร์นะครับเป็นกล่องใส่นาฬิกาที่ทำออกมาเป็นรูปแบบของกล่องใส่กีตาร์นะครับมีลักษณะที่เป็นหนังนะครับแล้วก็มีการทำลวดลายเนี่ยให้มันเหมือนตัวกล่องกีตาร์จริงๆนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทำแบบเหมือนเวอร์ชันแรกเลยที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่เรือนเนี้ยจะทำออกมาเป็นรูปแบบของลักษณะสีทองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล่องกันนะครับ แล้วก็มาถึงในตัวกล่องข้างในกันบ้างนะครับตัวกล่องที่เก็บนาฬิกาจริงๆนะครับก็จำลองในรูปแบบของตัวกล่องเก็บกีตาร์นะครับซึ่งทำออกมาได้สวยมากจะเป็นกล่องแบบหุ้มหนังมีขอบหนังแล้วก็จะมีแบบสแตนเลสทำเป็นลวดลายเหมือนกล่องกีตาร์จริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องนาฬิกาของเขานะครับซึ่งสวยมากๆนะครับสวยจริงๆนะครับแล้วเราพอเปิดกล่องออกมาเนี่ยนะครับเราก็จะในส่วนของตัวนาฬิกาแล้วนะครับก่อนที่เราจะถึงตัวนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีฟองน้ำหุ้มไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อการกระแทกนะครับอันนี้เขามาให้เลยนะครับพอเปิดเสร็จเราก็จะเจอตัวเรือนนาฬิกานอนอยู่ในกล่องแล้วนะครับซึ่งคือบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบแค่ดูอ่ะเพื่อนๆดูแบบผ่านคลิปอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆยังรู้สึกได้ถึงความสวยใช่ไหมเอาจริงๆคือถ้าเรือนจริงนะผมบอกเลยเรือนนี้แบบพอใจแน่นอนนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบในนาฬิกาโทนทองหรือว่าอาจจะเป็นแฟนของ Brian May นะครับที่เป็นนักกีตาร์นะครับวงควีนอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเป็นแฟนคลับเขาหรือว่าติดตามเขาอยู่แล้วนะครับเรือนนี้คือต้องมีนะครับแล้วมาพร้อมกับ Limited Edition อีกนะครับคือบอกตั้งแต่แรกเลยเนาะคือถ้าเวอร์ชัน1มันไม่ปังมันไม่ success หรือว่ามันไม่ถูกแบบ ตามหากันแบบเยอะแยะมากมายเนี่ยเวอร์ชัน2เนี่ยไม่มีทางได้เกิดนะครับแล้วก็ผลิตทั้งหมดนะครับผมบอกเลยเรือนนี้ผลิตทั้งหมด 12,500 เรือนเอาจริงคือถ้าเทียบกับจำนวนนี่คือเยอะมากแต่ผมแปลกใจคือไทยได้แค่700เรือนเนี่ยมันน้อยไปไหมครับคือปกติเนี่ย ผมว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่แบรนด์ Seiko ขายดีนะผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้แต่ทำไมเขาได้แค่700นี้ผมคิดว่า Worldwide เนี่ยน่าจะเป็นที่ตามหากันแล้วก็ต้องการกันนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวเรือนนี้รายละเอียดคร่าวๆ เดี๋ยวไปดูในตัวเรือนกันเลยนะครับ ก็มาถึงในส่วนของตัวเรือนกันนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปลงลึกในหน้าตาตัวเรือนความสวยงามอะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆอยากเห็นเนี่ย ผมพาไปดูในสเปคก่อน สเปคของเขาเรือนเนี่ยก็คือเป็นอยู่ในคอลเลกชัน Seiko 5 Sport อัตโนมัตินะครับ เป็นรุ่นที่มีขอบ bezel หมุนได้นะครับ ซึ่งตัวเรือนของเขาก็จะขึ้นให้ตามนี้รายละเอียดก็จะขึ้นให้ตามนี้นะครับ คือจริงๆ คือเรือนนี้มันเป็นเรือนหนึ่งในพิกัดที่ถูกพิสูจน์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นแรกเดิมที SKX ต่างๆเนี่ยมันคือดึงมาเลยนะครับ มาในรูปแบบของ Seiko 5 Sport ขอบ bezel นะครับ อันนี้ก็คือเป็นดึงเอารุ่นที่แบบขายดี popular สุดๆเนี่ยเอามาทำนะครับ เหมือนอย่างเวอร์ชัน1เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน2 ที่มาในรูปแบบของตัวเรือนสีทองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ rose gold เลยหรือว่าอะไรเลยนะ เป็นทองจริงๆ แบบสีทองคำเลย นะครับ ซึ่งผมบอกเลยสวยมากนะครับ สวยกว่าเวอร์ชันแรกในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองดูในส่วนของตัวเรือนเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นกลิ่นอายของความที่มันเป็นสีทองนะครับ ตัดกับสีดำตัดกับสีแดงนะครับ ซึ่ง หลักๆเนี่ยจะมี 3 สีนี้บนตัวเรือนนี้นะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับในส่วนตัวสายเนี่ยเขาทำมาได้ดีมาก แล้วก็สวยมาก สายเนี่ยจะทำออกมาในรูปแบบการไล่ขอบสีทองนะครับ การไล่ขอบสีทองกับสายผ้าเนี่ยที่เป็นสายแบบนาโต้เนี่ยนะครับ เป็นสายผ้าไนล่อนสีดำนะครับ ตัดขอบมาให้มันเป็นเล่นลวดลายของเส้นสายกีตาร์นะครับ อันนี้คือแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เป็น 6 สายนะครับ คือแบบทำมาได้สวยจริงๆ แล้วก็ทำออกมาลักษณะลายแบบเนี้ย มันทำลายออกมาเหมือนแบบลายแบบกระเป๋าหรูๆ หรือว่าเป็นลายแบบอะไรที่แบบควรจะเก็บอ่ะ ควรจะมีไว้มากๆเลย เพราะสายลายแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเท่าไหร่ มาพร้อมกับตัวเรือนสีทองตัดขอบดำ คือแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโลโก้นะครับที่แปะด้วย Seiko นะครับ คือถูกยกออกมาจากพื้นสีแดงที่ทำออกมาในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ย มันมีความมันความเงาเหมือนหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นเซรามิกเลยนะครับ อันนี้คือความสวยงามของเรือนที่ผมเห็นอย่างชัดเจนนะครับ มันตัดกับในส่วนของตัวหน้าปัดมากๆ ถัดขึ้นมาก็มาดูในส่วนของตัวเข็มชั่วโมง เข็มนาที เข็มนาทีเนี่ยคือสีทองหมดในส่วนของตัวขอบ ไม่ว่าจะเป็นหลักชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก็ไล่สีมาด้วยสีทอง chapter ring ก็เป็นสีแดงออกแบบดิบๆหน่อยนะครับ ตัดขอบสีแดงนะครับ โอ้แบบทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าเรือนเนี้ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมาก ผมชอบใจมันที่สีขาวมากนะครับสำหรับเรือนนี้นะ มันตัดกับตัว ตำแหน่งหลักชั่วโมงต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำออกมาแบบโอ้โหแบบกลมกลืนสีฉูดฉาดขนาดนี้นะ แต่มันก็ยังทำให้นาฬิกาเรือนนี้ดูแบบสวยงามได้อยู่ ดูแบบไม่ลิเกอะดูยังไงแบบมันไม่ใช่ทองปี๊ดป๊าดแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีกลิ่นอายของความนาฬิกาหรูบวกความนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตอยู่ในตัวนะครับ อันนี้คือว่าด้วยรูปร่างหน้าตาก่อนนะไล่ลงมาในส่วนของตัวหนังสือบ้างนะครับตัวหนังสือเนี่ยหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างพิเศษนะครับไม่มีใน Limited รุ่นอื่นอย่างที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยถ้าเขาทำมาเป็นใน Seiko 5 Sport อ่ะเราจะไม่เห็นในส่วนของการเปลี่ยนหน้าปัดแบบนี้อย่างเปลี่ยนหน้าปัดแบบนี้เขาเปลี่ยนตัวหนังสือมาเลยเป็น Red Special แปะเข้าไปเลยโดยปกติเนี่ยถ้าเป็น Seiko 5 Sport ในรุ่น Auto หรือว่าเป็น 5 Sport อื่นๆเนี่ยที่ทำมาเป็น Limited เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะทำมาฝาหลังลง Limited แต่อันเนี้ยมันจะเขียนตัวหนังสือมาใหม่หมดนะครับคล้ายๆว่าคือแบบดีไซน์หน้าปัดกับตัวหนังสือเนี่ยใหม่หมดเพื่อสิ่งนี้แล้วก็เพื่อ Limited เรือนนี้เลยนะครับคืออันนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษมากนะครับคือมีความสวยงามของการเล่นฟอนต์สีแบบสีทองอ่อนๆตัดกับฟอนต์ตัวเอียงสวยๆนะครับคำว่า Red Special กับ Automatic เนี่ยผมว่าสวยสวยมากๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นอายของ รูปแบบกีตาร์อย่างเวอร์ชันแรกมาอยู่นะครับคือสวยงามมากนะครับแล้วก็ตัดขอบขึ้นมานะครับมันดูในส่วนของตัวกระจกที่เป็นแบบ hardlex นะครับเหมือนเดิมนะครับมีการตัดขอบมาส่วนขอบ bezel เนี่ยก็จะเป็นการไล่สีแบบสีดำผสมทองที่แบบทำออกมาเป็นลวดลายออกดำดิบๆหน่อยนะครับไม่เล่นแสงเล่นเงานะครับออกแบบดิบๆเลยนะครับตัดกับตัวขอบนะครับกับตัวเรือนที่เป็นสีทองทั้งหมดนะครับอันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆแล้วก็รู้สึกแบบมีกลิ่นอายของนาฬิกาหรูมากๆในเรือนนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่วงตำแหน่งไหนนะครับก็ จะทำมาในรูปแบบของสีทองทั้งหมดเพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าสีทองเนี่ยใส่ไปใส่ไปเนี่ยมันจะมีรอย มันจะไม่สวยงามเท่าเรือนสเตนเลสคือแน่นอนครับถ้าเราใส่เนี่ยถ้าเราเทียบกับเรือนสเตนเลสเนี่ยอันนี้เป็นรอยง่ายกว่าแล้วก็เห็นชัดกว่าแน่นอนนะครับไม่ต้องสืบนะครับแต่เราต้องแลกมากับความสวยงามไงอย่างปกติแล้วเนี่ยอย่างพวกเนี้ยถ้าเกิดเราใช้งานจริงๆเนี่ยโดยที่ไม่ไปกระชนไม่ไปกระแทกไม่ตกไม่อะไรนะ กล้ารับประกันเลยนะครับว่าตัวเรือนทองเนี่ยจะไม่มีลอกไม่มี fade นะครับมันอาจจะมีแบบ ถ้าเกิดเราใช้งานไปแบบไม่ได้เคยตกไม่ได้ชนไม่ได้กระแทกเลยนะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ยากถ้าเกิดเราใช้ไปนะเรือนเนี้ยเขาเคลือบแบบค่อนข้างดีมาแล้วนะครับคือการเคลือบในสมัยใหม่เนี้ยโดยการใช้งานจริงๆอ่ะสีไม่ค่อยตกไม่ค่อยลอกมันจะ fade อาจจะ fade บางๆได้ตามอายุการใช้งานนะครับอย่างเช่นเดือนนี้ถ้าเราเก็บไว้ประมาณแบบ 10-20 ปีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราใส่อยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยมันอาจจะมีสีแบบออกจางๆได้แต่เรือนนี้ผมรับประกันว่า ถ้าเกิดเราใส่ใช้งานจริงๆแล้วไม่ได้ไปชนไม่กระแทกเนี่ยสีเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นความสวยงามอย่างนี้ตลอดแน่ๆนะครับอันนี้การรับประกันเพราะว่าผมขายเรือนสีทองของทางแบรนด์ Seiko เนี่ยมาหลายเรือนแล้วแล้วก็ แต่ละเรือนก็คือในรูปแบบเดียวกันนะครับถ้าเกิดการใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้ชนไม่ได้อะไรเนี่ย ไม่ fade นะครับไม่ fade สีแน่นอนเพราะว่าเขาทำสีมาค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวฝาหลังกันบ้างนะครับฝาหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ Exclusive มากๆแล้วก็ดีมากๆด้วย นะครับเราต้องเอาสายออกมาแบบนี้ก่อนนะครับซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยจะเล่น detail ของการทำแบบ ตัวอะไรอะตัวแผ่นแปะเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์กับ Red Special ใช่ไหม คือแล้วก็มีลายเซ็นของทาง Brian May ด้วยแล้วก็จะมีคำว่า Limited Edition ด้วยอันนี้คือผมบอกเลยว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนที่แบบสุดจัดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฝาหลังเอยรูปแบบอะไรต่างๆเอยเนี่ยคือมันทำมาทองหมดนะครับสวยมากๆใครที่สนใจเนี่ยไม่ต้องรีบรอช้านะมาแค่700เรือนเองนะครับแล้วผมคิดว่าล็อต2ล็อต3ไม่น่ามีนะครับไม่น่าจะหลงเหลือจากที่อื่นแล้วเอามาให้อีกได้นะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนบนโลกผมรับรองว่าเรือนนี้ค่อนข้างที่จะ popular นะครับเพราะไม่งั้นเขาไม่ทำเวอร์ชัน2แน่นอนนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็เลข limited ก็ชัดเจนนะครับเป็นการยิงเลเซอร์มานะครับบอกเลขชัดเจนนะครับอย่างเรือนนี้ก็จะเป็นเรือนที่ 6380/12500 นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกอย่างเป็น limited ชัดเจนอยากเอามาใส่ก็เอามาใส่ได้นะครับถ้าเกิดเราเอามาใส่เนี่ย feeling อย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำวิธีการใส่ของสายชนิดนี้นะอันนี้ผมอยากแนะนำแบบจริงๆเลยเพราะว่าหลายคนแบบไม่ถูกใจสายเส้นนี้แต่ส่วนตัวผมชอบสายแบบนี้มากๆนะครับใครที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นผมใส่เนี่ยสายประมาณเนี้ยสายผ้าบ้างสายหนังบ้างไม่ค่อยเห็นผมใส่สแตนเลสเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูการใส่สายแบบนี้นะ ก็วิธีการเนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยผมจะพยายามเอาตัวเรือนนาฬิกานะครับเอามาในตำแหน่งใกล้กับห่วงอันล่างสุดอย่างนี้นะครับผมจะมาใส่ประมาณนี้นะครับพอได้ตำแหน่งนี้เสร็จเนี่ยเวลาเรามาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วพอเราใส่สายเนี่ย นะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ คือเพื่อนๆลองดูสายนะครับเขาทำรูสายมาอย่างข้อแขนผมเนี่ยอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับเพื่อนๆลองสังเกตในส่วนของตัวสายถ้าเกิดเราไล่มาในตำแหน่งนี้ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เพื่อแบบผมจะใส่แบบให้มันออกหลวมๆนิดนึงไม่ฟิตจนเกินไปอย่างของผมเนี่ยก็รูเหลืออยู่4รูถ้าเกิดเพื่อนๆแขนเล็กกว่าของผมเนี่ยสามารถใส่ได้แน่นอนนะครับคือเขาทำขนาดสายเนี่ยมาเอาใจคนบ้านเราคนเอเชียด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นโซนยุโรปอะไรเงี้ยข้อแขนเขา7นิ้วอัพเนี่ยเขาก็ใส่ประมาณเนี้ยนะครับซึ่งเราก็สามารถใส่ได้เล็กกว่านี้ก็ยังใส่ได้สุภาพสตรีหรือว่าอยากซื้อคู่กันก็ยังสามารถใส่ได้นะครับพอใส่ลงมาอย่างนี้นะครับ ใส่มาเสร็จเนี่ยเวลามันพลิกกลับมาเนี่ยมันเหลือใช่ไหม พอมันเหลือเสร็จเนี่ยเราก็เอามาใส่ในรูนี้นะครับ อย่างนี้นะครับรูนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้สาเหตุที่ผมบอกว่าผมจะเอาตัวเรือนเนี่ยมาชิดกับในห่วงนี้ให้มากที่สุดนี่คือวิธีของผมนะเพราะอะไรเพราะเวลาเรามองตรงๆมองนาฬิกาเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นในห่วงนี้ นะครับมันจะไม่เห็นห่วงนี้ให้มันดูแบบอย่างเงี้ยให้มันดูยื่นออกมาแบบเนี้ยคือเวลามุมมองที่เราหันนาฬิกาข้อมือมาเนี่ยเราจะไม่เห็นซึ่งอันเนี้ยวิธีการใส่ของผมชอบใส่แบบนี้ไม่รู้เพื่อนๆใส่เหมือนกันหรือเปล่าแต่เวลาผมแนะนำคนอื่นใส่ผมก็อยากแนะนำแบบนี้เพราะว่าเวลาเรามองนาฬิกาเนี่ยมันจะไม่ขัดตาแล้วก็จะไม่ทำให้เหมือนนาฬิกาเนี่ยมันดูโตดูใหญ่เกินไป นะครับคือพยายามให้มันชิดที่สุดนะครับก็แล้วแต่ขนาดข้อมือของคนด้วยแหละจริงๆนะครับถ้าเกิดอาจจะข้อมือเล็กกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยเล็กจริงๆเงี้ยบางทีมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในส่วนของตัวห่วงเนี่ยนะครับมันอาจจะดูแบบใส่ข้อมือแล้วแบบมันบานออกมาอย่างนี้เลยอันนี้ก็อาจจะใส่สายแบบนี้ไม่สวยนะครับเพื่อนๆต้องใส่หนังใส่สายหนังแบบนี้นะครับผมว่าถ้าเราจับมาใส่สายหนังแบบเนี้ย ก็เลือกห่วงทองด้วยก็จะดีมันจะได้เข้ากับตัวเรือนผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้ากันแต่ถึงแม้ว่าสไตล์นาฬิกาเนี่ยมันออกสปอร์ตพอมาจับสายหนังแล้วมันอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันในรูปแบบของภาพลักษณ์สไตล์นาฬิกา แต่บอกเลยนะครับว่ามันดูได้เหมือนกันนะครับดูพอได้เหมือนกันนะผมก็รู้สึกเหมือนโอเคอยู่นะใส่หนังแบบนี้นะคือใส่หนังก็แบบออกแบบแดงๆหน่อยนึงนะครับเลือกใส่หนังที่แบบออกแบบโทนเดียวกันกับตัวเรือนนาฬิกาอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังใส่ไปไหนมาไหนได้สำหรับคนที่ชอบใส่หนัง นะครับอันนี้คือ ผมมาเอาใส่ให้ดูนะครับ ก็ทั้งหมดผมว่ามันก็อยู่ประมาณนี้แล้วนะครับส่วนสิ่งที่สำคัญที่สุดของการซื้อ Limited ผมอยากแนะนำมากๆก็คือในส่วนของตัวใบประกันกับคู่มือเพื่อนๆดูดีๆนะครับเวลาซื้อกับร้านประจำนะครับ ก็อย่างเรือนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นนะครับมันก็จะมีเลข Limited บอกแล้วก็ทับกี่เรือน ถ้าตัวแทนจำหน่ายของเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดูตรงนี้ด้วยนะบางทีถ้ามาเปล่าๆแบบนี้มันจะใช้ใบประกันใบนี้ไม่ได้แล้วก็จะเข้าศูนย์ไทยไม่ได้นะครับซึ่งมันจะต้องลงหมดนี้เลยนะครับซึ่ง20046ตัวนี้เพื่อนๆซื้อร้านประจำจะไม่เหมือนของผม20046นี่คือเป็นร้านวิมลท่าแพนะครับก็ใครที่ซื้อกับผมก็จะได้เลขนี้ไปหมดแล้วก็จะมีรหัสรุ่นลงให้แล้วก็จะมีเลขฝาหลัง4ตัวขีด4ตัวด้วยนะครับเวลาซื้อทุกครั้งทางร้านก็จะปั๊มตาร้านแล้วก็จะลงวันที่ให้เรียบร้อยนะครับส่วนคู่มือใบรับประกันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเป็นคู่มือเครื่อง CR นะครับ ก็จะมาเล่มของเขาไม่บางนะหนานะครับถ้าใครได้บางๆนี่ไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นแบบ เครื่องหิ้วหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มันจะเล่มหนาค่อนข้างหนาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจของเรือนนี้ก็คือในรูปแบบของตัวกล่องตัวปิ๊กที่ทำมาเป็นเหรียญที่เขาแถมมาให้เนี่ยใครที่อินกับเรื่องนี้ผมว่าเรือนนี้น่าจะต้องมีไว้นะเพราะมันเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ผมคิดว่าน่าจะ แป๊บเดียวหมดนะครับแป๊บเดียวหมดจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึก อิน คือจริงๆอะเรื่องกีตาร์เนี่ยผมไม่อินแต่ผมดูเรือนนี้ผมรู้สึกอินกับสีการออกแบบของเขามันทำได้เด็ดขาดจริงๆมันดูสวยแล้วก็ดูตั้งแต่แบบแวบแรกที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกชอบเลยนะครับมันมีความที่แบบเฮ้ยสวยอะน่าเก็บถึงแม้เราไม่ได้ใส่อะเราก็น่าจะเก็บไว้ไหมนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ อย่างเวอร์ชันแรกเนี่ยถ้าเราตามหากันเนี่ยผมรับรองว่าเพื่อนตามหาไม่ได้ในราคาส่วนลดแน่นอนอาจจะเป็นราคาเกินป้ายไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่ได้รับปากนะว่ารุ่นนี้เพื่อนๆซื้อไปเนี่ยจะขายได้ราคาตามป้ายหรือว่าเพิ่มกว่าป้าย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอนาคตแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีใจให้กับเรือนนี้หรือว่าชอบเรือนนี้อยู่แล้วเนี่ยการที่เราซื้อไว้เนี่ย ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเราชอบมันไหมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าซื้อเพราะเป็น limited แล้วมันมาน้อยอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำให้เล่นแนวนั้นนะครับ ถ้าเล่นแนวนั้นปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเบื่อนาฬิกาไปเลยว่าแบบเฮ้ยขายไม่ได้สักทีนึง ราคาเมื่อไหร่จะขึ้นจะรออยู่นั่นแหละ แต่คนที่เขาสนใจเรื่องนาฬิกาจริงๆ หรือว่ามีความสุขกับนาฬิกาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเขารู้ว่านาฬิกาตัวเองเนี่ยมีราคาขึ้นเนี่ยเขาก็จะยังไม่ขาย เขาก็จะรู้ไว้ว่าวันนั้นเราซื้อเท่านี้วันนี้มันเท่านี้เราก็ไม่ขายอยู่ดีนะครับ คนถามซื้อยังไงก็ไม่ขายอยู่ดีนะครับ อันนี้คือความสุขของคนที่รักนาฬิกานะ ก็อยากฝากไว้ตรงนี้ด้วย ถ้าซื้อเพราะรักนี่ผมเชียร์เต็มที่ แต่ถ้าเกิดซื้อเพราะแบบอยากลงทุนเนี่ยผมไม่แนะนำเลย เพราะว่าสิ่งแบบนี้เราพูดไม่ได้เลยในอนาคตเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบไหนว่าคนจะหากันเยอะไหมนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สนใจเรือนนี้สามารถสอบถามได้นะครับ ร้านผมได้นิดเดียวนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่าประจำรอเรือนนี้อยู่ผมว่าเพื่อนๆตอนนี้อาจจะได้ของถึงมือแล้วล่ะนะครับ ผมจะส่งให้เรียบร้อยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ผมบอสจากชนะ Wimol Tapae ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ